สวัสดีครับพบกับผมนันทวัฒน์ BOM กับเกม ARK มือถือ มา เดี๋ยวนี้ผมจะมาล่าไททันกัน เดี๋ยวเราจะมาฆ่าไททันกันวันนี้ เนี่ยมันมาพอดีบินผ่านแล้วมันมาเกิดบริเวณแถวแถวบ้านเราพอดี ฮะบริเวณลูกเขาลูกข้างหน้า มาเดี๋ยวเรามาฆ่ามันกันดีกว่า ในเมื่อเรายังจับไททันไม่ได้เราขอฆ่าก่อนแล้วกัน ฟาร์มเลเวลสักหน่อย เดี๋ยวจะได้อัพ โอเค เตรียมของหน่อย แล้วก็ชุดดำน้ำมา โอเค ดูซิพร้อมยัง โอเคประมาณนี้แหละ ลุย เดี๋ยวผมจะล่อพี่ไททันลงน้ำนะ เพราะว่าไททันถ้าอยู่ในน้ำแล้วมันจะช้า แล้วมันจะทำอะไรเราไม่ค่อยได้ นี่ไงพี่ไททัน มาพี่วันนี้พี่จะต้องโดนผมกระทืบ หรือพี่จะกระทืบผมก็ไม่รู้ แต่ก่อนอื่นขอถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปเป็นสักขีพยาน ว่าเราจะบวกกันแล้ว ปึ๊บ แชะโอเค มา เดี๋ยวเล่นกันเลยดีกว่า เปิดฉากด้วยเอาปืนนี่แหละยิงล่อเลย ให้พี่ไททันตกใจจะได้วิ่งลงน้ำ เดี๋ยวไปวิ่งลงน้ำพี่วิ่งลงน้ำ เอายังไงยังไง ยิงลงน้ำไปดิพี่ ลงน้ำไป ยิงหยดหยดยิงหยดหยดหยอดทีละเม็ดสองเม็ด ตึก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 นะลงไปลงไปลงไปอีกลงไปอีก โอเค ไปลงน้ำแล้ว ตามครับตาม โอเคเดี๋ยวกินยา buff damage หน่อย จะได้ตีแรงๆหน่อย ลุย ไงว่ายถึงไหนเลยอ๋ออยู่นั่น ว่ะผมลืมเอาตีนกบมานี่ว่ะ เว้ยน่าจะเอาตีนกบมาว่ะ มันจะได้ช่วยว่ายน้ำให้เร็วๆหน่อย อันนี้ช้าเลย อ่ะไม่เป็นไร น่าจะพอตามทันอยู่ โอ้โหรีบกิน buff ไปหรือเปล่าเนี่ยผม <laughs> buff นี้มันลดเร็วด้วยเนี่ย buff เพิ่ม damage เพิ่ม stamina อะไรเนี่ย โอเคตีกันเลยเริ่มตีกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงมันกระทืบอะไรพี่อย่ากระทืบอย่ามากระทืบ เดี๋ยวเราตีบริเวณลำตัวดีกว่า ถ้าตีตรงขาไม่ชัวร์ว่าเราจะรอดไหม อาจจะโดนมันกระทืบตายก่อน โอเคเดี๋ยวผมตีบริเวณลำตัวดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน ตีไปตีไป เลือดเยอะใช่ไหม 23,000 เหรอ เฮ้ย 230,000 สิ โอ้ย อะไรเฮ้ยไอแมงกะพรุนนี่หว่า มาช็อตเราเฉยเลยอย่าบังอาจอย่าบังอาจ โอ้ยหลายตัวด้วย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เองมาช่วยลูกพี่เองเหรอ โอ้โห stamina แทบหมด อยากตีไปก่อนตีไปก่อน เฮ้ยแต่ stamina จะหมดแล้วว่ะ ไม่มีที่พัก stamina ด้วย เดี๋ยวผมเรียกโลมามาดีกว่า เอาไปพัก stamina แล้วหน่อย โอ้โหขาสลบก็ขึ้นอีก ตีต่อไปตีต่อไปตอนนี้ เดี๋ยว buff หมดก่อน ต้องใช้ buff ให้คุ้ม ไปตีเรื่อยๆนานอยู่แหละ ฆ่าไททันเนี่ย เดี๋ยวผมพอมันใกล้ตายเดี๋ยวผมซื้อ buff อันนี้ด้วยเลย Buff คูณ XP คูณ3เดี๋ยวเราจะได้XP เราจะได้เด้งเยอะๆหน่อย ถ้าฆ่าได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระทืบกระทืบกระทืบอะไรพี่ พี่กระทืบได้ไงเนี่ย พี่มันอยู่ในน้ำนะ โอ้ย stamina หมด เดี๋ยวรอออกมาแล้วรอลูกลงมาเรามามาพอดีเลย โอเคเดี๋ยวรี stamina กัน เฮ้ยยังไม่เต็มยังไม่เต็มรีอีกสักนิด โอเคลุยต่อ โอ้โห buff หมดแล้ว ใช้ได้แป๊บเดียวเอง รู้งี้เอามาเพิ่มดีกว่า ไม่น่าเอามาแค่อันเดียวเลย ไม่เป็นไรได้อยู่ damage ดาบเราแรงอยู่ เฮ้ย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 ตีไปตีไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิ้นเหรอพี่ดิ้นเหรอ ดิ้นได้ก็ดิ้นไปนะแต่อย่ามากระทืบผมก็พอ บอกเลยโดนกระทืบทีนี่ เละ เละ คามหาสมุทรแน่นอน เอาจะหนีไปไหนพี่ไม่ต้องหนี จะช้าจะเร็วยังไงพี่ก็ต้องเสร็จผม ตีไปตีไป เหลือ 90,000 แล้ว เดี๋ยวตีเหลือเลือดสักพันค่อยซื้อบัฟ เดี๋ยวมาดูกันมันจะได้XP มันจะขึ้นเยอะไหมนะ ถ้าฆ่าไททันได้1ตัวเนี่ย มันจะขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวขอเช็คแล้วกันตีให้เลือดพี่ไททันเหลือน้อยๆก่อน โอ้ย stamina จะหมดแล้ว ทีต่อไปทีต่อไป แหมดนตรีก็บิ้วจัง โอ้ยเดี๋ยวพัก stamina ก่อน stamina จะหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลยเลยเลย เลยอีกแล้ว อึ๊บโอเค อัพเลเวลไปน้ำหนักไป น้องลงมา โอเคต่อ ไกลแล้วไกลแล้ว ข้าอยู่ในน้ำพี่ก็เหมือนเป็นอัมพาตแล้วพี่ พี่ตกอยู่ในกับดักผมแล้วพี่ไททัน พี่เบิ้ม เฮ้ยโดนอะไรวะโดนอะไร เอาไอ้ลาม ไอ้ลามมาเสือก ไอ้ลามมาช่วยลูกพี่เหรอ เฮ้ยมาช่วยลูกพี่เองเหรอ อย่ามาช่วย โอเคเดี๋ยวเช็คดูก่อนดิ ตอนนี้ผมมี XP เท่าไหร่เนี่ย 2,170,000เลย โอเค เดี๋ยวค่าตายจะขึ้นเท่าไหร่ ซื้อบัฟคูณ3มากัน40 ember โอ้ย ember ก็จะหมดแล้ว ยังไม่ได้ไปฟาร์มเพิ่มเลย เดี๋ยวค่อยไปหาฟาร์มแล้วกัน ไหนดูซิจะขึ้นเท่าไหร่ โอเค เรียบร้อย ในที่สุดไททันก็โดนผมโค่นเรียบร้อย ฮ่าฮ่า พี่ไททันแตกแล้วครับ กลางมหาสมุทร โอเค เดี๋ยวเอาเนื้อก่อน ขอเนื้อพี่ให้ผมหน่อยนะ เฮ้ย เดี๋ยวเอาอันนี้ตีดีกว่า อันนี้ตีดิ ได้เนื้อเยอะ ตีไป ตีไป โอเค เรียบร้อย เก็บศพเรียบร้อย ไหนดูซิ XP ขึ้นมาเท่าไหร่ ขึ้นมาเป็น2,220,000 เมื่อกี้ซื้อคูณ3ไปเนาะ ก็ขึ้นประมาณ XP น่าจะขึ้นประมาณ 50,000 อ่ะ 50,000 มันก็ขึ้นเยอะอยู่นะ แต่ว่าผมเวลเยอะแล้วไง มันเลยแบบ ดูเหมือนขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค แต่ก็ได้อยู่ ก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่ก็น่าจะต้องฟาร์มอีกนาน กว่าเวลจะเอาไปอีกขั้นหนึ่ง เราจะต้องฆ่าไททันอีกประมาณ มากกว่า5ตัว ไม่ต่ำกว่า5ตัวแน่ๆ ถ้ามันขึ้นทีละ 50,000 นะ โอเค เอาลูกเรามาจอดหน่อย ก็มีคนถามว่าทำไมฟาร์มยังไงให้ได้เวลเยอะๆ ผมก็ต้องบอกเลยว่า เล่นเรื่อยๆ <laughs> มันต้องเล่นเรื่อยๆ ต้องขยันเล่นหน่อย ถึงเวลมันจะเด้งขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำแบบพวก สร้างบ้านอะไรอย่างงี้ มันจะได้ XP เพิ่ม หรือไม่ก็ไปฆ่าสัตว์ ฆ่าพวกสัตว์ ยิงสัตว์เวลเยอะๆ เวลก็จะยิ่งXP ที่ได้ก็จะยิ่งเยอะขึ้นด้วย ส่วนใหญ่เวลาผมฟาร์มเวลผมก็จะไปอันนี้นะ ไปฟาร์มถ้ำเยติ เพราะว่าสัตว์เลเวลมันเยอะ แล้วก็นี่แหละมาฆ่าไททัน ได้ XP เยอะเลย น่าจะได้เยอะสุดแล้วมั้ง ไก่การฆ่าไททันเนี่ย ก็ประมาณนี้ โอเค ไปพานกเรากลับบ้าน วันนี้พี่ไททันสยบแทบเท้าเราแล้ว <laughs> ฮ่า โอเค part นี้ก็ฆ่าไททันมาได้เนาะ เฮ้ยไอ้นกเป็นน้ำ เวล20อุ้ย ถ้าเวล50ขึ้นจะจับอยู่นะนี่แต่เวลน้อยไปอ้าวใจเย็นใจเย็นลูก raptor ใจเย็น พ่อเคลียร์ศพแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ฆ่าไททันมาได้เนาะ ก็ part นี้ก็ ต้องจบไว้เท่านี้ก่อนก็ถ้าเพื่อนชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ เย่